หวานจุ้ยจุ้ยนะครับต้องบอกทุกท่านทุกคนว่าหวานจุ้ยจุ้ยเพิ่งไปกินข้าวมาครับ กะเพราหมูกรอบโอ้ทุกคนหวานจัดๆเลยนะครับแล้วก็หมูกรอบก็กรอบไข่ดาวไม่สุกอีกนะครับสูตรนี้ ใส่พริกแห้งโอ้โหอร่อยมาก <laughs> โอ้อิ่มนะมาตามข่าวสารกันต่อครับกินข้าวกินปลาหรือยังนะทุกคนเป็นห่วงทุกคนเหมือนเดิมนะอ่ะ มีข่าวสารมาพูดถึงเยอะเลยนะครับโอ้โหทุกคนต้องฝีมือต้องถึงทุกคนฝีมือต้องถึงแล้วกันนะครับ คาร์โล อันเชลติครับกุนซือของเรอัลมาดริดชี้ชัดว่าเรอัลมาดริดเนี่ยมาตรฐานสูงมากนะครับถ้าใครจะมาเล่นให้กับมาดริดเนี่ยต้องมีมาตรฐานที่สูง อันเช่นะครับยอดกุนซือของเรอัลมาดริดครับชี้ว่าทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมีมาตรฐานการเล่นที่สูงมากและนักเตะทุกคนที่ปรับตัวเข้ามากับทีมนี้ต้องมีมาตรฐานตามสโมสรที่กำหนดไว้นะครับ เรอัลมาดริดนะครับจัดการยกระดับขุมกำลังของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการคว้าตัวคิลิยัน เอ็มบัปเป้ว่าที่สตาร์บัลลงดอร์แห่งยุคใหม่ แล้วก็น้องเอนดริกนะครับหนึ่งในเพชรเม็ดงามจากบราซิลมาร่วมทีม แม้แต่ชื่อชั้นของนักเตะแต่ละคนครับโอ้โหมีแต่คนที่ดูน่ายำเกรงนะครับแต่อันเช่ครับยังคงยืนยันในเส้นแบ่งที่บรรดาแข้งทุกคนที่ย้ายมาร่วมทีมจะต้องปรับตัวให้ไปตามมาตรฐานของสโมสร ทางด้านของอันเช่เองนะครับได้พูดในการสัมมนาที่เม็กซิโกเขาบอกว่า เรอัลมาดริดมีมาตรฐานสูงมากเพราะเราคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เรามีนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดคุณต้องสามารถนำคุณภาพของพวกเขามาใช้เพื่อสโมสรให้ได้นั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำทุกปี ปีนี้นักเตะใหม่อย่างคลียันและก็เอนดริกปรับตัวได้ดีมากเราจะมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมในการแข่งขันในทุกรายการ เอ่อการคว้าชัยชนะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากแต่หน้าที่ของเราคือลงแข่งขันในทุกเกมเหมือนเช่นเคยที่สโมสรแห่งนี้เคยทำไม่ยอมแพ้และแข่งขันจนถึงที่สุดนั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องทำเมื่อสวมเสื้อตัวนี้ลงสนาม คือสิ่งที่อันเชลตินะครับได้ออกมาพูดนะครับตอนสัมมนาก็บอกว่าทุกคนฝีมือต้องถึง ชี้ชัดเลยมาตรฐานของเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่สูงมากๆทุกคนที่มาเล่นที่สโมสรแห่งนี้ต้องมีความกระหายต้องมีความกระตือรือร้นและต้องอยู่ในระดับมาตรฐานที่สโมสรตั้งไว้นะครับเพราะว่ากฎเกณฑ์ ถ้าเป็นโรงแรมก็ต้องห้าดาวอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเปรียบเทียบกับโรงแรมสำหรับเรอัลมาดริดอะ ฝีมือต้องถึงห้าดาวเลยนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสูงจัดนะครับถ้าใครจะไปโลดแล่นที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริด อ่ะมาตามกันต่อเลยนะครับทางด้านของนูนล่ะ ไปพูดข่าวสารของบังโมกันหน่อยมีรายงานข่าวบอกว่ามีสามทีมยักษ์ใหญ่แห่งซาอุดิโปรลีกนะครับซาอุดิอาระเบียเนี่ยเตรียมเงินก้อนโตล่อซื้อใจโมซาลาห์นะครับ รายงานข่าวจากคูซอฟไซต์นะครับบอกว่ามี สาม สโมสรดังของซาอุดิอาระเบีย ทั้งอันฮิลาน อันอิติฮัด แล้วก็อันอาลี ต่างก็เตรียมข้อเสนอก้อนโตแบบยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ เพื่อจะล่อให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ย้ายมาร่วมทีม สตาร์ทีมชาติอียิปต์อย่างบังโมนะครับเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นคือ สองพันยี่สิบห้า ในขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลเตรียมเจรจากับเอเย่นของบังโมเรื่องการขยายสัญญาใหม่ก่อนสิ้นปีนี้ แม้จะเปรยว่านี่อาจจะเป็นปีสุดท้ายของโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลหลังจากที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับช่วยทีมบุกชนะแมนยูในศึกแดงเดือด สามศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่รายงานก็บอกว่าเจ้าตัวมีความสุขกับลิเวอร์พูลและพร้อมจะต่อสัญญาใหม่เหมือนกัน มีรายงานข่าวออกมาในหลายทิศทางนะครับสำหรับอนาคตของโมซาลาห์เอง รายงานของคูดออฟไซด์บอกว่า สาม ทีมยักษ์ใหญ่ของซาอุดิโปรลีกอย่างอันฮิลาน อันอิติฮัด แล้วก็อันอาลีพร้อมที่จะเสนอเงินก้อนโตมูลค่า เก้าสิบ ล้านยูโรกับสัญญา สาม ปีให้กับโมซาลาห์เพื่อคว้าไปร่วมทีมเมื่อหมดสัญญากับหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งมากกว่า สอง เท่าที่เจ้าตัวรับกับลิเวอร์พูลในปัจจุบัน โหเงินเยอะมากนะครับ ถ้าไปเนี่ยก็ถือว่าได้รับทรัพย์แบบ หนำๆอ่ะก็คือแบบได้ตังค์แบบจังๆเลย โมซาลาห์ครับเขาสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรนอกลีกได้เมื่อเข้าสู่เดือนมกราคมปีหน้า สองพันยี่สิบห้า แต่เชื่อว่าเจ้าตัวจะไม่ทำแบบนั้นครับเพื่อเป็นการให้เกียรติลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนบอล โอ้อนาคตน่าสนใจครับโมซาลาห์เอายังไงดีเนี่ย อนาคตโมซาลาห์อนาคตเวอร์จิลฟานไดอนาคตเทนอาโนโอ้โห เอาไงดีล่ะครับเนี่ยสามคนนี้เข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกันหมดนะครับ แบบนี้ก็อยากจะดูว่ามันจะหนำๆไหมล่ะอ่ะ นะสถานการณ์จะหนำๆหรือเปล่าครับของบังโมเอง แล้วก็ทางลิเวอร์พูลเองครับจะอยู่หรือจะไปเดี๋ยวใกล้สิ้นปีนะเดี๋ยวรู้กันแน่ๆนะครับมันจะมีข่าวเปรยออกมาอยู่แล้ว ใจจริงเนี่ยผมก็อยากให้โมเขาอยู่ต่อนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ก็ยังสามารถเป็นคอลเลกชันให้กับลิเวอร์พูลยาวๆได้สักปีนะครับแล้วก็ ค่อยเขาเรียกว่าอะไรค่อยลาทีมแบบสมเกียรตินะครับ สำหรับบังโมนะ อ่ะไปตามกันต่อครับข่าวสารของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับกับแมนซิตี้ เหมือนจะต้องมีแผนรองรับแล้วถ้าหากว่าสุดท้ายเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่อยู่กับแมนซิตี้แล้วอะไรเงี้ยแมนซิตี้ก็ต้องมีแผนสองนะครับ รายงานข่าวมีการเปิดเผยว่าแมนซิตี้เริ่มเตรียมแผนรับมือหากเสียเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไป อันนี้เป็นรายงานข่าวล่าสุดจาก The Mirror นะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้เริ่มเตรียมแผนการหากพวกเขาต้องเสียตัวเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายอดกุนซือของพวกเขาไปในปีหน้า มีความเชื่อกันว่า เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับจะออกจากแมนซิตี้เมื่อสัญญาของเขาหมดลงหลังสิ้นฤดูกาลปัจจุบัน แม้ว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกยังคงกระตือรือร้นที่จะต่อสัญญากับทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะแล้วก็มีรายงานบอกว่าทางแมนซิตี้ได้ขอคำตอบจากเป๊ปภายในคริสต์มาสนี้และทางบรรดาผู้บริหารของแมนซิตี้เองก็เริ่มเกรงว่าพวกเขาอาจจะต้องเดินหน้าไปต่อโดยไม่มีเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในอนาคตก็ต้องมองไว้ ตามการรายงานก็บอกว่าความสำเร็จอันน่าทึ่งของเป๊ปตลอด แปด ปีที่อยู่กับแมนซิตี้เนี่ยทำให้สโมสรมีเงินทุนมหาศาลเลยในการเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะในปีหน้า พวกเขาทำกำไรได้มหาศาลในตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุดนะครับโดยได้เงินมา หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งมากกว่าที่ใช้จ่ายไปในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุดด้วย เอ่อเราต้องบอกว่าแมนซิตี้อยู่ในสถานะทางการเงินที่ดีนะครับตามกฎการเงินของยูฟ่าเนื่องจากเอ่อกำไรที่ขายนักเตะนั้นนะโอ้โหแล้วก็รายได้จากกระแสความนิยมของสโมสรนี่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากความเสี่ยงในการเสียตัวเป๊ป กัวร์ดิโอล่าแล้วครับผู้บริหารของแมนซิตี้ยังต้องเผชิญกับคดีกล่าวหา หนึ่งร้อยสิบห้า คดีเกี่ยวกับการละเมิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกซึ่งมีเสียงตอบโต้ด้วยการเรียกร้องให้สโมสรตกชั้นหรือตัดแต้มจำนวนมากนะครับหลังจากนี้ก็ต้องมารอดูคำตัดสิน คำพิพากษาจากศาลว่าจะเอายังไงกับคดี หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อหาของแมนซิตี้ เรื่องผิดกฎการเงินของทางศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ น่าสนใจนะถือว่าน่าสนใจนะครับอ่าเอายังไงดีเนี่ยต้องมีแผนสองรองรับหากว่าสุดท้ายแล้วเป๊ป กัวร์ดิโอล่าอำลาแมนซิตี้ไปหลังจบฤดูกาลนี้นะทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นได้หมดนะครับ ไม่มีใครบังคับใครได้นะครับอยู่ที่ว่าใจจะอยู่หรือไม่อยู่หรือว่าพอแล้ว ได้ความสำเร็จกับแมนซิตี้มาส่วนหนึ่ง ตลอดระยะเวลาแปดปีที่อยู่กับแมนซิตี้ผมพอใจแล้วผมได้ไปทุกอย่างแล้ว ก็ถือว่าทำแมนซิตี้เป็นยอดทีมไปแล้วนะครับ หลังจากนี้ถ้าสมมุติไม่มีเป๊ปแล้วมันก็คงจะเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างแต่เป๊ปทำแมนซิตี้มาเขาเรียกว่าอะไรทำแมนซิตี้มาแบบมาถึงขั้นสุดยอดแล้วอ่ะเป็นยอดทีมของโลกไปแล้วนะครับ ด้วยระบบการเล่นนักเตะเอ่ยระบบต่างๆ ทุกอย่างมันกลายเป็นชื่อชั้นของ แมนซิตี้ที่คับคั่งไปด้วยมหาอำนาจแล้วก็ต่อกรกับยักษ์ใหญ่ทีมอื่นได้อย่างสบายๆเลยกับสิ่งที่เป๊ปทำนะครับต้องมารอดูครับสุดท้ายแล้วจะต่อสัญญาไหมกับทางแมนซิตี้แล้วก็จะอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะมองหาโอกาสใหม่แล้วก็พักงานกับแมนซิตี้อะไรเงี้ยฮะ อ่ะไปตามกันต่อเลยนะครับข่าวสารของเจเก้นคล็อปครับ ล่าสุดคล็อปก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าแสดงมุมมองนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เทนฮากปฏิบัติกับเจดอนซานโช ทางด้านของเจเก้นคล็อปนะครับอดีตผู้จัดการทีมคนเก่งของลิเวอร์พูลครับพูดถึงมุมมองของตัวเองเกี่ยวกับเจดอนซานโชตัวรุกของแมนยูที่ถูกสโมสรปล่อยยืมตัวจากการตัดสินใจของเอริกเทนฮาก ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนครับทั้งเทนฮากแล้วก็ซานโชดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดีหลังนักเตะกลับมาสู่สโมสรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องในช่วงปรีซีซั่นแต่พอเปิดฤดูกาลกลับไม่มีชื่อของซานโช รายงานก็บอกว่าซานโชไม่พอใจและขอย้ายทีมทันทีจนกระทั่งได้ไปอยู่กับเชลซีด้วยสัญญายืมตัว ยังไงก็ตามคล็อปไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของเทนฮากโดยมองว่าคนเป็นผู้จัดการทีมจะต้องปกป้องและสนับสนุนนักเตะของตัวเองในทุกทางไม่ว่าคนทั้งโลกจะมองว่ายังไงหรือว่าแม้คนทั้งโลกจะวิจารณ์อย่างหนักนะ ด้านของคล็อปครับได้เปิดใจถึงประเด็นนี้เขาบอกว่า หากคนทั้งโลกสูญเสียความไว้วางใจและศรัทธาที่มีต่อนักเตะ ผู้จัดการทีมต้องเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างผู้เล่น ไม่ว่าจากกรณีไหนก็ตาม ผมไม่เชื่อในเรื่องนั้นว่าเขาไร้ประโยชน์เหมือนอย่างที่สโมสรทำซื้อนักเตะมาในราคา แปดสิบ ล้านปอนด์แล้วสุดท้ายปล่อยให้ไปเล่นยืมตัว แบบนี้มันไม่ make sense กับทางนักเตะแล้วก็สโมสร อันนี้ก็คือสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับได้พูดแล้วก็ได้แสดงมุมมองในส่วนของตัวเองที่มองถึงสิ่งที่เทนฮากปฏิบัติกับเจดอนซานโชนะครับบางทีมันอาจจะแบบเออ มันอาจจะไม่ต้องเป็นแบบนี้ก็ได้มันอาจจะมีทางออกที่มันดีกว่านี้นะด้วยการหารือด้วยการสั่งคุยนะครับนั่นแหละครับก็ต้องมารอดูครับว่าสุดท้ายแล้วไปเล่นกับเชลซีแบบยืมตัวซานโช จะมีฟอร์มแบบไหนนะครับผม ตามกันต่อเลยนะครับพูดถึง ดาร์วินนูนเยสกันหน่อยนะครับทางด้านของหลุยส์โซเรสครับหนุนนุนเยสกลับมาโชว์ผลงานช่วยจอมโหดอุรุกวัยแล้วก็เป็นตัวแบกได้เลยหลุยส์โซเรสครับให้คำแนะนำกับดาร์วินนูนเยสว่าต้องกลับมาแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นนักเตะในแบบไหนหลังจากโดนลงโทษแบนห้ามลงสนามกับทีมชาติอุรุกวัยห้านัด อุรุกวัยตกรอบโคปาอเมริกาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังแพ้ต่อโคลัมเบียนะครับแต่เกมนั้นมีประเด็นใหญ่เพราะมีปัญหาบนอัฒจันทร์นะครับโอ้โหเกือบสาวหมัดครับสำหรับนุนเยส แฟนบอลทั้งสองฝั่งมีปัญหากันในเกมนั้นครับทำให้นักเตะพยายามขึ้นไปบนอัฒจันทร์เพื่อปกป้องครอบครัวแต่สุดท้ายก็มีเรื่องกับแฟนบอลแทนโดยที่ในรายของนุนเยสครับมีทั้งจังหวะออกหมัดใส่แฟนบอลรวมถึงพยายามปาเก้าอี้ ทางด้านของนุนเยสตอนนั้นยังต้องยืนปลอบใจลูกของตัวเองนะครับในสนามหลังพ้นเหตุการณ์นี้แล้วก็สิ่งที่เขาทำกับแฟนบอลเนี่ยทำให้นุนเยสเองครับถูกลงโทษแบนห้ามลงสนามกับทีมชาติอุรุกวัยห้านัด การติดโทษแบนทำให้นุนเยสครับพลาดการมีส่วนร่วมในเกมสุดท้ายที่โซเรสลงสนามให้กับทีมชาติอุรุกวัยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โซเรสครับได้พูดถึงนุนเยสเขาบอกว่า ผมคุยกับดาวินในตอนที่เขาโดนลงโทษบางครั้งคนชอบใจคุณนะเมื่อคุณล้ม แต่คนเจ็บใจยิ่งกว่าเมื่อเห็นคุณลุกกลับขึ้นมาได้ และนั่นคือสิ่งที่นุนเยสต้องทำลุกขึ้นมาและแสดงให้เห็นต่อไปว่าคุณคือนักเตะแบบไหนนั่นคือตอนที่คุณจะได้เห็นนักเตะอันยอดเยี่ยมและจิตใจอันเข้มแข็ง เขาต้องแสดงให้คนเหล่านั้นเห็น โซเรสรวมถึงเอดิสันกาวานี่เลิกเล่นทีมชาติไปแล้วทำให้นุนเยสจะกลายเป็นความหวังในแดนหน้าของจอมโหดอุรุกวัย โดยจนถึงตอนนี้เขาทำไป สิบสาม ประตูจากการลงสนามให้กับทีมชาติ ยี่สิบเก้า นัดนะครับในส่วนของดาวินนุนเยสเอง แล้วก็นุนเยสเนี่ย ต้องกลายเป็นตัวความหวังนะตัวแบกรับของจอมโหดในแดนหน้าหลังจากนี้ครับไม่มีหลุยส์ซัวเรสไม่มีทางด้านของเอดิสันคาวานี่แล้วนะครับ อ่ะก็ต้องมางัดฟอร์มเก่งต่อไปครับต้องอดทนนะครับส่วนทางด้านของ ไมเคิลโอเว่นครับปลอบใจนุนเยสนะครับอ่ะให้รอโอกาสตัวเองต่อไปกับทางลิเวอร์พูลก็ต้องมารอดูเลยครับ เล่นกับลิเวอร์พูลก็ต้องหาโอกาสนะหลังจากนี้ ล่าสุดครับฉะนั้นของไมเคิลโอเว่นครับตำนานสโต๊กซิตี้ครับให้กำลังใจดาร์วินนูนเยสกองหน้ากาชาปองของลิเวอร์พูลด้วย ต้องพยายามอดทนรอโอกาสของตัวเองภายใต้การคุมทีมยุคใหม่ของอาร์เน่สล็อต นุนเยสครับยังไม่ได้เป็นตัวจริงเลยตลอด สาม เกมแรกของซีซั่นนี้ครับเนื่องจากสล็อตใช้บริการเดียโก้โจต้ายืนตำแหน่งหน้าเป้าทำให้ดูเหมือนว่าอนาคตของนุนเยสในถิ่นแอนฟิลด์อาจจะสั่นคลอน โอเว่นก็พูดประมาณว่า เออกับการที่อาร์เน่สล็อตเข้ามานั้นเขาต้องเลือกนักเตะสามจากห้าคนในตำแหน่งแผงหน้า เออดังนั้นใครก็ตามที่ไม่ได้ลงเล่นจะรู้สึกท้อแท้ คุณอาจจะบอกได้ว่าดาร์วินนูนเยสไม่ใช่ตัวจริงในแผนการของเขาแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะระหว่างฤดูกาลจะมีอาการบาดเจ็บและติดโทษแบน คุณต้องการนักเตะจำนวนมากและแน่นอนว่าลิเวอร์พูลจะไม่อยากให้เกิดความไม่พอใจภายในทีมเพราะช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลเป็นไปด้วยดี ผู้คนอาจจะพยายามมองไปที่บทสรุปเมื่อผู้จัดการทีมใหม่เข้ามาแล้วทันใดนั้นก็คิดว่าคุณจะไม่ได้ลงสนาม ผมคาดว่านูนเยสอยู่ในวัยที่เขาจะไม่ต้องการใช้เวลามากมายในการนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองเหมือนกันดังนั้นผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ต้องจับตามองกับอนาคตของนูนเยส แต่มันไม่เหมือนเจอร์เก้นคล็อปที่ส่งเขาลงสนามทุกสัปดาห์ก่อนหน้านี้เขาเป็นเพียงสำรองเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นผมแน่ใจว่าเขาจะรู้สึกค่อนข้างกังวลแต่ผมไม่คิดว่าเขาจำเป็นต้องรู้สึกแบบนั้นหรอกนะเขาจำเป็นต้องรอดูว่าในช่วง สองถึงสาม เดือนแรกมันจะออกมาเป็นยังไงต่อไปหลังจากนี้ อนาคตของเขากับลิเวอร์พูล อันนี้คือสิ่งที่ไมเคิลโอเว่นครับได้บอกดาร์วินนูนเยสนะครับบอกว่าให้อดใจรอก่อนนะ อดใจรอก่อนอรอโอกาสตัวเองที่จะออกมาโลดแล่นในถิ่นแอนฟิลด์แบบเป็นตัวจริงนะรอรับโอกาสจากกุนซือยุคใหม่ของอาร์เน่สล็อตนะครับ ก็ต้องมาตามนะครับน่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับอนาคตของดาร์วินนูนเยสแล้วก็ทางลิเวอร์พูลนะครับก็เอาใจช่วยอีกคนหนึ่ง อ่ะก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับที่รับฟังข่าวสารนะครับก็จะมาอัปเดตให้ฟังยาวๆเลย นะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับมีความสุขกับวันหยุดครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิต ไปเที่ยวขอให้สนุกครับเดินทางปลอดภัยชีวิตมีความสุข เป็นห่วงทุกท่านทุกคนเสมอนะครับหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองใครที่ทำกิจกรรมกิจการอะไรก็ขอให้ร่ำรวยเงินทอง เงินทองไหลมาเทมานะครับไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคน อ่าขอให้สมหวังทุกประการนะครับหวังอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับคิดดีทำดีผมว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะอยากฟังข่าวไหนอยากพูดอะไรกับผมทักทายกันมาได้เลยนะครับเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับ เป็นเหมือนพี่น้องปรองใจนะครับ ฝากด้วยนะครับขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้มันก็ผ่านไปนะครับเป็นกำลังใจกับทุกท่านทุกคนเสมอ